โอกาสที่ดีนะครับได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อี พี ที่ สี่สิบห้า ละนะครับก็ พบกับผมนะครับวาทิตโชติศิริครับเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในการ Live สด ตอบปัญหากฎหมายแรงงานกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ วันนี้นะครับก็ยัง ได้รับเกียรตินะครับจากผู้ที่คร่ำวอดดีกว่าในวงการแรงงานนะครับ พบกับผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สินครับผอ.อดิศักดิ์โกมุกครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ยังเป็นช่วงสถานการณ์ ที่ ยังคงแบบ น่าห่วงอยู่ก็ช่วงโควิดก็ยังแต่เราก็ยังมา Live สดกันให้ทาง ประชาชนที่สนใจรวมถึงนายจ้างลูกจ้างนะครับได้ทราบถึงปัญหาด้านกฎหมายแรงงานอยู่ครับยังคงมีนัดกันอยู่
ทุกวันอังคาร
นะครับ ใช่ครับทุกวันอังคารก็ยัง
ครับผมเวลา
พบอยู่
บ่ายสามโมง
ครับ
นะครับครับผม
ขออนุญาตเป็นกันเองก็คือขอเรียกพี่ศักดิ์เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ
ยินดีครับคุณบาทิตครับ
ก็คือวันนี้ก็ยังเป็น เ, เรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดดีกว่าในการที่จะมีปัญหามาสอบถามดูเพราะว่ารู้สึกจะมีเข้ามาเยอะ นะครับพี่อดิศักดิ์
ครับครับ ครับผม
ช่วงนี้ก็คือ ต้องต้องตามต้องตามสถานการณ์เหมือนกันใช่
ตามกระแสอืมตามกระแสครับผม
เป็นเป็นอย่างนั้น
ครับผม
ก็ และอากาศช่วงนี้ก็ร้อนด้วยนะฮะ
ใช่ครับในห้องนี้ก็ร้อนด้วยครับคุณวาทิตครับ
เอา ก็ยังมี รู้สึกออกมา ออกมาหลาย อี พี แล้วก็คือมี มีคนคอยติดตามผอ.อดิศักดิ์อยู่เรื่อยนะผมว่า
โอ้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราก็อยากให้เชิญชวนนะครับก็ เห็นว่า ต้องการที่จะแชร์ความรู้ในเรื่องของกฎหมายแรงงานก็อยากให้ทางผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมรับฟังกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้เรานะฮะ
ครับ ครับผม
ในเรื่องของการออกมา Live สดตรงนี้เรามีนัดกันเนี่ยทุกทุกบ่ายดีกว่าบ่ายช่วงบ่ายสามโมงนะฮะของทุกวันอังคาร
ครับ
โอเค
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้
ทุกทุกท่าน
ทุกทุกท่าน
ครับผม
นะครับให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน
อืมอย่าลืมไปฉีดวัคซีนด้วยนะครับคุณวาทิตครับ
นะฮะ ครับผมก็พร้อมน่าจะพร้อมพี่อดิศักดิ์นะฮะ
นะครับโอเคครับผมยินดีครับ
ให้ไป ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่า
ครับครับ
เดี๋ยวเราเริ่มคำถามเลยจะได้ไปกันได้ เร็วๆอ่าทีนี้
อืมครับ
ผมก็ ช่วงนี้ก็ได้รับสายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือทางการถาม ผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออ่า YouTube อะไรก็ตามแต่นะฮะก็ถามมาในทำนองเกี่ยวกับโควิดนี่แหละ
ครับ
ไอ้เขาถามอย่างนี้ครับพี่อดิศักดิ์
ครับ
เขาบอก เนี่ยเป็นลูกจ้าง ก็ช่วง
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนก่อนเดือนพฤษภาก็จะ เมษาน่าจะประมาณช่วงช่วงนั้นหรือก่อนนั้นมันจะมีช่วงของการที่ หยุดยาวๆอ่าก็ได้กลับบ้านเขาก็มีมีช่วงที่เขาจะได้กลับบ้านกลับภูมิลำเนาเขาอะนะฮะ
ครับ
อ่าลูกจ้างอะนะฮะ ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับเขากลับไปเขาก็ถามว่า ถ้าเขากลับไปที่ภูมิลำเนาเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการ แจ้งประกาศในเรื่องเกี่ยวกับ สถานการณ์ที่เกี่ยวกับโควิดที่จะให้กักตัวหรืออะไรก็ตามแต่เช่นการขอความร่วมมือหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้พอกลับไปแล้ว ทางจังหวัดดังกล่าวเนี่ยแจ้งว่า เออถ้าเกิด คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเช่นกรุงเทพมหานครสมุทรสาครอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้ามาเนี่ยให้กักตัวขอความร่วมมือให้กักตัวเนี่ยเป็นเวลาสิบสี่วัน ซึ่งนั่น ลูกจ้างก็มองว่าอาจจะทำให้กลับไปทำงานให้กับนายจ้างไม่ได้ นะฮะ เขาบอกว่าอย่างเงี้ย จะถือว่าลูกจ้างเนี่ยขาดงานติดต่อกันสามวันไหมถ้าเกิดหยุดกักตัวสิบสี่วันเนี่ย แล้วเป็นเหตุให้นายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์เลิกจ้างได้หรือเปล่าครับพี่ดิศักดิ์ช่วยชี้แจงในเรื่องนี้ให้ลูกจ้างทราบหน่อยฮะ
ครับ อืมก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเลยนะครับนะฮะว่าเอ่อจากคำถามนะฮะว่าเมื่อเขากลับไปในช่วงอาอาจจะช่วงก่อนสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วบังเอิญสถานการณ์ช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลัง เอ่อพูดง่ายๆคือมีการติดเชื้อกันมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่
ณขณะนี้ต้องชี้แจงก่อนนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่นโยบายที่ออกมาเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือ
อืม
นะครับที่จะ ต้องการที่จะให้ประชาชนเนี่ยอยู่กับที่นะครับนะฮะการเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดเนี่ยขอให้เกิดขึ้นเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อหรือการติดเชื้อซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ <coughs> จากคำถามเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าเขาน่าจะมีการคาดการณ์นะครับนะว่า
อืม
ภาพเอิดบังเอิญจังหวัดมีประกาศนะครับนะฮะว่าผู้ที่เข้าในพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับนะแล้วมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นมีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ให้มีการ กักตัวนะจำนวนอย่างน้อย สิบสี่ วันเพื่อสังเกตอาการนะครับทำให้เขาไม่สามารถกลับ ภูมิลำเนาเดิมของเขาคือคือที่สมมติเป็นกรุงเทพนี้นะฮะ
อ่า ใช่
แล้วก็ไปทำงานตามปกติได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะนายจ้างจะบอกว่าอย่างเงี้ยคือเป็นการขาดงานไหม
อืม
นะฮะเกิดว่าเขาไม่สามารถกลับไปทำงานได้ต้องถูกกักตัว
อ่า ครับ
นะครับนะครับ <coughs> กรณีนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า <coughs> จริงๆณปัจจุบันเนี่ยนะครับโลกในการติดต่อเนี่ย โลกโซเชียลนี่ค่ะไม่ใช่โลกในการติดต่อแบบโควิดนะโลกการติดต่อเนี่ย
อ๋ออ่า ครับ
มันค่อนข้างจะกว้างนะครับนะฮะ ถ้าเป็นกันจริงๆใช่
สื่อ อืมอืม
ผมว่าลูกจ้างก็สามารถแจ้งไปที่นายจ้างได้นะครับคุณวาทิตนะครับว่า เขาอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและอาจถูกกักตัว
นั่นคือพี่อดิศักดิ์กำลังจะบอกว่าเอ่อในในโซเชียลเช่นไม่ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรืออะไรที่มี
นะฮะ โทรศัพท์ถูกต้องครับใช่ครับนะฮะว่าตอนนี้เขาถูกกักตัวอยู่ที่
ประกาศ อืม ข้อมูลอืม
ภูมิลำเนาหรือบ้านของญาติพี่น้องที่สนิทของเขา
ครับ
นะฮะ
<coughs>
นะฮะทำให้เขาไม่สามารถเดินทางกลับไปทำงานได้นะครับ
อืมอืม
กรณีนี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อในลูกจ้างแจ้งนะครับหรือว่าแนบหรือว่ามีประกาศของจังหวัดที่ประกาศมาด้วยอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นหลักฐานส่งนะฮะส่งไฟล์ให้นายจ้างทราบเนี่ยอย่างนี้ถือว่าการขาดงานนั้นมีเหตุอันสมควรครับคุณวาทิตครับ
ครับ อ๋อ
นะฮะมีเหตุสมควรนะฮะไม่ถือลูกจ้างขาดงานเกินกว่าสามวันทำงานติดต่อกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ถือนะฮะนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับณขณะนี้เนี่ยมาเป็นเรื่องการขอความร่วมมือนะครับ
อืม มันเป็นเรื่อง
นะฮะ
เขาเรียกอย่างที่บอกก็คือไม่อยากให้มีการแพร่กระจายเชื้อไป
ใช่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้คือมันมีโอกาสเสี่ยงทั้งนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
หรือขณะเดียวกันนะฮะหากมันเป็นข้อจริงนี้ครับคุณวาทิตว่า
ครับ
เกิดลูกจ้างเดินทางไปนะฮะคุณวาทิตนะคล้ายๆกับโจทย์เมื่อสักครู่นี้นะ
อืม ครับ
เดินทางไปอาจจะไปเยี่ยมญาติไปพบญาติไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณีที่พอสมควร
ครับ อืม
นะฮะแล้วปรากฏว่าพอเดินทางกลับมานะปรากฏว่าทางนู้นที่คุณเพิ่งเดินทางที่เดินทางกลับมาเนี่ยแจ้งมาว่าทางนู้นมีคนติดโควิดที่เป็นญาติสนิทของคุณจริงๆอ่า
เออ เออ
อย่างนี้แสดงว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับลูกจ้างนั้นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงถูกไหมฮะเพราะเพิ่งอาจจะเพิ่งไปใกล้ชิดสัมผัสอ่าใกล้ชิดกับพบปะกับคนที่ติดเชื้อ
อืม ครับครับ ทานข้าว อื ม อืม
นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยผมว่าก็มีเหตุสมควรอีกที่เขาจะสามารถที่จะต้องกักตัวเองถูกไหมฮะ
อา ครับ
แล้วก็ไปทำการตรวจซะนะฮะเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ไปตรวจซะสถานพยาบาลของรัฐหรือโรงเอกชนก็สุดแล้วแต่นะครับ
ซึ่งมันสอดคล้องกันกับมาตรการของรัฐใช่ไหมฮะ ที่ว่าเกี่ยวกับกฎหมายการควบคุมโรคด้วยถูกไหมครับพี่ดีศักดิ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
เรื่องนี้
แล้วกรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อท่านทราบแล้วว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อืม
และท่านกำลังไปตรวจแล้วก็รอผลอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับถูกต้องนะครับที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงการที่จะไปพบปะหรือไปทำงานตามปกติเพราะท่านอาจจะติดแล้วไปแพร่เชื้อกับคนอื่นได้ด้วยถูกไหมฮะ
อืม ไม่รู้นะ บางทีเราไม่รู้เป็นหรือ
ถูกครับ
ไม่เป็นบางทีเราเสี่ยง
เพราะเชื้อรุ่นใหม่จากอินเดียจากแอฟริกาเนี่ยไม่ปรากฏอาการนะฮะ
โอ้โห ใช่ใช่
ไม่ปรากฏอาการเลยใช่ครับนะฮะ
ไม่ไม่รู้ประเทศไหนแล้วตอนนี้
ไม่รู้ประเทศไหนแอฟริกาอินเดียอาจผสมมากแล้วก็ได้นะครับ
<chuckles> ใช่ไหม เออ ใช่ไหมฮะ
กลายเป็นเชื้อไทย
<chuckles>
<laughs> หนักกว่าเดิมอีกนะฮะ
โอ้ครับ
นะครับนะกรณีอย่างนี้นะครับถ้าตัวเองพบว่าลูกจ้างนะฮะพบว่าตัวเองติดเชื้อหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจเช็คแล้วก็รอผลการแจ้งมาว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ครับ
กรณีนี้เนี่ยนะครับลูกจ้างกับนายจ้างอาจตกลงกันนะครับนะลูกจ้างอาจใช้สิทธิ์ในการลาป่วยได้ครับคุณวาทิต
อ๋อ
นะฮะลาป่วยหรือมีวันหยุดพักผ่อนประจำปีหรือที่เรามักเรียกว่าพักร้อนยาวๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ลูกจ้างอาจใช้สิทธิ์ลาพักร้อนก็ได้ใช่ครับผม
ใช้สิทธิ์ไปก่อนอืม
นะฮะหรือนะครับหรือตามมาตรการของกรมสวัสดิและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเลยนะครับ ก็มีหนังสือความร่วมมือไปที่นายจ้างนะครับว่าหรือนายจ้างลูกจ้างอาจจะตกลงกันนะหยุดงาน
ครับ
ให้ลูกจ้างหยุดงานโดยที่ลูกจ้าง ไม่รับค่าจ้างตามหลักสัญญาต่างตอบแทนก็คือ no work no pay ก็ได้
อ๋อ
นะครับนะหรืออีกนะครับ
ครับ
นายจ้างใจดีให้หยุดงานไปเลยแล้วนายจ้างตกลงยอมจ่ายเงินค่าจ้างให้ตามปกติก็ไม่ผิดกติกาครับคุณวาทิต
ก็แล้วก็แล้วแต่มุม
ใช่ครับแล้วแต่นะครับแต่ก็ถือเป็นเรื่องที่นะครับอยู่ในภาวะที่เราทุกคนต้องรักษา
ระยะ
ระยะห่างนะครับ social distancing
อืม Social distance เอ อ
นะครับนะฮะ นะครับก็เป็นมาตรการหรือเป็นแนวทางที่นายจ้างแต่ละสถานกิจการจะเอามาใช้ในแต่ละ แต่ละกิจการแล้วกัน
ครับ
ว่าจะใช้อันไหนที่เหมาะสมกับ สถานประกอบการตรงนั้นนะครับ
แค่พี่อดิศักดิ์พูดมาประเด็นนี้น่าสนใจ มีประเด็นขึ้นมาเลยครับ
ครับ
ถามต่อไปอีก
ครับ
เขาก็ถามเลยทีนี้ว่าผมก็ดูแล้วน่าสนใจเขาบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้านายจ้างเห็นนะครับว่า ลูกจ้างเนี่ย ใน บริษัทแล้วกัน
ครับ
ติดโควิด
อืม
ติดโควิด นายจ้างบอก เอ้ย อย่างเงี้ย จะขอเลิกจ้างได้ไหม โดยอ้างว่ามันจะเป็นอันตรายต่อพนักงานคนอื่นๆในองค์กรเนี่ย เลิกจ้างได้ไหมอืม
โห อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าการติดเชื้อโควิดของลูกจ้างเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ถือเป็นความผิดนะครับคุณวาทิต
<chuckles>
นะฮะ
อืม
เราไม่รู้ว่าเราลูกจ้างอาจจะระมัดระวังตัวแล้วนะฮะอาจจะไปติดตรงไหนยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะอาจจะไปตลาดไปซื้อของหรือจะไปสัมผัสกับใครก็ไม่รู้คนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองติดหรือเปล่า
อืม
ลูกจ้างก็ไปติดมาอีกทีนะฮะ
ใช่
พูดกันตรงๆง่ายๆคือว่าการติดที่ลูกจ้างได้รับเชื้อแล้วก็ ป่วยนะฮะป่วยอาการอย่างนี้ไม่ถือเป็นความผิด
อืม
ถ้านายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างด้วยสาเหตุนี้นะครับว่าลูกจ้างติดเชื้อโควิดเนี่ย
ครับ
ถามว่านายจ้างเลิกจ้างได้ไหมได้แต่ต้องจ่ายค่าชดเชยลูกจ้างตามกฎหมายนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญนะครับก็อยากจะฝากทางนายจ้างลูกจ้างนะครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในสถานะที่คู่ตรงๆคือย่ำแย่กันทั้งคู่แล้ว
อืม
นะครับกรณีที่จะมาเลิกจ้างลูกจ้างอย่างเงี้ย ผมมองว่าไม่ต่างอะไรเป็นการซ้ำเติมกัน
อืม
นะครับลูกจ้างอาจจะไปพบหมอพบแพทย์แล้วก็รักษาตัวนะฮะเหมือนที่เขาเป็นข่าวๆกันเนี่ยนะฮะสิบสี่วันยี่สิบวันก็หายกลับมาทำงานตามปกติได้ก็เยอะแยะนะฮะ
ครับ ใช่ ผมกลัวเขาจะ
นะครับไม่ใช่ไปหมายความว่าติดแล้วจะต้องติดไปตลอดชีวิตหรือว่าต้องไม่รอดมันก็ไม่ใช่นะครับ
ถ้าเราดูตามข่าวนะครับพี่ศักดิ์เรื่องเวลาคนติดโควิดเนี่ยผมว่าในใจเขาเครียด
ครับ ครับ
เครียดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วยิ่งมาเจอแบบสมมุติว่านายจ้างเนี่ยให้ออกอีกเนี่ย
อ่าใช่ ใช่ครับมีความทุกข์อยู่แล้วนะฮะนาทีนี้ผมว่าอย่าซ้ำเติมกันเลยนะครับผมว่าต้องช่วยเหลือกันดีกว่า
อืม อืม ครับ
นะฮะให้โอกาส
ก็ให้เขาไปรักษาตัวหรืออะไรก็
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วค่อยกลับมาพร้อมก็กลับมาถูกไหมมันก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร
อ่าใช่ก็เมื่อทุกอย่างปลอดภัยหมอตรวจดูแล้วหายเรียบร้อยดีแล้วค่อยกลับมาผมว่าอย่างนี้นายจ้างเองก็ได้ใจลูกจ้างด้วย
อืม ใช่ ครับ
นะครับนะฮะ ผมว่าทางออกอย่างนี้น่าจะดีกว่า
ใช่
แต่อย่าไปเลิกจ้างเขาเลยแต่ถ้าเลิกจ้างเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
ก็ ก็ยังมีหน้าที่อยู่
ต้องมีที่ต้องจ่ายค่าชดเชยต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอะไรก็ว่ากันไป
ต้องจ่ายอยู่ อืม เป็นประเด็นที่ ตอบได้เคลียร์แล้วก็ชัดเจนครับแล้วส่วนใหญ่ถามมาเยอะครับช่วงนี้
ครับผมครับผม
ครับพี่ฝาก ทีนี้ ก็ไปอีก คำถามต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
นะฮะ ก็ เอาอีกสถานการณ์ช่วงนี้มีการเลิกจ้างพนักงานเยอะ พนักงานก็จะจ้างในส่วนที่ จำเป็น ในตำแหน่งที่อาจจะแบบ
อืม
เหมือนจำกัดขึ้นนะครับพี่ดีศักดิ์ก็
ครับครับ
เขาอย่างนี้ครับเขาถามมาครับนายจ้างเขาถามมาเขาบอกเอ๊ะที่บริษัทเขาเนี่ยมัน มีการจ้างลูกจ้างในตำแหน่งแม่บ้าน
อืม
นะครับ ทีนี้ ในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ลด แม่บ้านลงบางส่วน แม่บ้านที่เคยทำงานเนี่ยอยู่แบบ ล้างทำความสะอาด สถานที่เนี่ย
ครับ
สมมุติมีสี่ชั้นเนี่ยอาจจะ แต่ก่อนเนี่ยมีทุกชั้นเลย
อืม
ตอนนี้อาจจะเหลือชั้นละสองคน
ครับ
ชั้นละสองคน
อืม
ก็คือเป็นการลดอัตราส่วนลง
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ครับสมมุติว่าแม่บ้าน A เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ชั้นสี่
อืม
ชั้นเดียว
ครับ
ทีนี้ ชั้นสามเนี่ยเขาเขาเลิกจ้างพนักแม่บ้านออกไปก็เลยจะให้แม่บ้าน
อืม
A เนี่ยคนเนี้ย ลงมาทำชั้นสามด้วย
ครับ
ทีเนี้ยแม่บ้าน A เขาก็อ้างว่าอุ้ยไม่ใช่หน้าที่เขาเขาไม่เคยไปทำชั้นสาม นะ
อืม
แล้วก็ ให้ผมให้ไปทำไม่ทำหรอกเพราะว่าชั้นสามก็เหม็นเหม็นมากเลยเพราะว่าคนจะใช้ห้องน้ำชั้นสามเยอะอาจจะเป็นห้องน้ำผู้ชายผมเดาว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยเขาเลยบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของ ผู้ที่มีอำนาจกระทำการเป็นนายจ้างหรือเป็นนายจ้างเองก็ตามแต่เนี่ยจะถือเป็นการขัดคำสั่งนายจ้างและเป็นเหตุให้นายจ้างเนี่ยสามารถออกหนังสือเตือนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งได้หรือไม่ครับพี่ดีศักดิ์ช่วยชี้แจงประเด็นนี้นิดนึงครับ
ครับ อืมนะครับสำหรับคำถามนี่ก็น่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะนายจ้างอาจต้องการที่จะ รักษาฐานะตัวเองนะฮะให้อยู่ได้ก็อาจจะมีการเลิกจ้างพนักงานนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าไอ้การตกลงรับลูกจ้างคนหนึ่งเข้ามาทำงานเป็นตำแหน่งแม่บ้าน
อืม
มีหน้าที่ในการทำความสะอาดเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย นายจ้างจะให้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานหน้าที่ตัวเองโดยตรงนะครับเช่นทำความสะอาดอาจจะให้ทำตรงนู้นตรงนี้โดยปกติแล้วนายจ้างสามารถที่จะ บังคับบัญชาหรือมอบหมายได้นะครับนะ
ครับ
ลูกจ้างก็ต้องไปทำตาม นะฮะทำตามที่นายจ้างนะฮะมีคำสั่ง
ฮะ
นะฮะหรือมอบหมายให้ไปทำด้วย
ครับ
นะครับการไม่ไปทำก็ถือเป็นการขัดคำสั่ง
ครับ
นะฮะก็ถือเป็นความความการทำความผิดตามข้อบังคับหรือระเบียบอะไรก็แล้วสุดแล้วแต่
ฮะ
นะครับแต่มันมีบางกรณีนะครับมันมีบางกรณีแต่ว่าโอกาสอย่างนี้จะเกิดขึ้นน้อยครับ
อืม
ประเภท ว่าจ้างมาแล้วเนี่ยนะครับนะมีข้อตกลงหรือกำหนดในสัญญาเลยว่า
ครับ
แม่บ้านชื่อนางเอเนี่ยนะครับนางเอเนี่ย
อืม
จะทำงานทำความสะอาดเฉพาะชั้นสี่อย่างเดียว
อา
สมมุติอย่างนั้นนะฮะ
อา
ชั้นสี่อย่างเดียว จะไม่ไปต้องมาทำงานชั้นอื่นใช้ชั้นสี่เท่านั้น
อืม
นะครับถ้ามีข้อตกลงกันนี้ชัดเจน อย่างนั้นน่ะนางเอจึงจึงจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ไปทำงานที่ชั้นอื่นได้ไม่ถือเป็นการขัดคำสั่ง
มีสิทธิ์นะ อา อา
นะครับนะ แต่ในความเป็นจริงโอกาสเกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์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  เลยครับคุณวาทิตครับ
เพราะบางทีเป็นตำแหน่งเขาเรียกทั่วไปอะนะผมว่านะ
ใช่ครับใช่ครับนะฮะการที่นายจ้างมอบหมายนะครับให้ไปทำงานเคยทำงานชั้นสี่แล้วต่อมามีการลดพนักงานลดอะไรลงนะฮะ
คือ อืม ครับ
ก็ให้ทำงานชั้นอื่นด้วยนะครับ
อืม
ถ้าโดยหลักการแล้วเนี่ยในหนึ่งวันสมมตินะฮะมอบหมายว่าวันนี้ นางเอไปทำงานความสะอาดที่ชั้นสามมาชั้นสี่ให้สะอาดนะ
ครับ
อย่างที่เหมือนกับมีพนักงานประจำอยู่ชั้นสามเลย
อา
อย่างเงี้ยนะครับนะ ถ้าในวิสัยเนี่ยมันสามารถทำได้
อืม
นะครับในวิสัยสามารถทำได้กรณีอย่างนี้นะครับนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องถือว่าคำสั่งนั้นนะเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมายนะครับ
เพราะเขาไม่ได้แกล้งถ้าถ้าข้อเท็จจริงไม่
ใช่ครับ
เป็นการสั่งตามหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่ได้ว่ามอบหมายทำงานนอกเหนือ
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าหากว่าโอ้โหชั้นสี่ที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่ฟลอร์ธรรมดามันเป็นฟลอร์ใหญ่กว้างมากเลย
อืม
นะฮะการทำความสะอาดเนี่ยนะฮะปัดกวาดเช็ดถูดูแลแก้วน้ำชงน้ำชาผู้บริหารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นการค้นวิสัยแน่แล้วว่า นางเอไม่สามารถทำงานที่ชั้นสามได้ด้วยอย่างแน่แท้
อืม
นะครับแค่ชั้นสี่อย่างเดียวทำเต็มที่เต็มเวลาก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้ว
ใช่
อย่างนี้นะฮะ ถ้าเล็งเห็นผลได้ขนาดนี้นะครับ และเป็นการพ้นวิสัยที่นางเอจะทำได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
การที่นางเอทำความสะอาดเพียงแค่ชั้นสี่ที่ตัวเองประจำการอยู่แค่ชั้นเดียวก็หมดเวลาแล้ว
อืม
ไม่สามารถไปทำชั้นชั้นสามได้อีกเนี่ย
ครับ
กรณีอย่างนี้นายจ้างจะบอกว่านางเอขัดคำสั่งอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะเป็นการพ้นวิสัยที่นางเอจะสามารถกระทำได้เพราะมันเกินกำลังกับตัวเอง
ก็ต้องดู ก็ต้องดูข้อเท็จจริง
ใช่ครับก็ใช่ครับต้องดูข้อเท็จจริงด้วยนะครับแต่
อืม
ยากมากนะครับในข้อตกลงนะฮะหรือว่าในสัญญาจ้าง
ครับ
นะฮะที่กำหนดไว้เนี่ยจะบอกว่า คุณจะทำงานแค่เฉพาะหน้าที่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้เท่านั้นยากมากครับโอกาสเกิดน้อยมาก
นะผมว่าคือคือคุณเป็นคือตำแหน่งเขาก็ต้องบอกกลางๆแหละเขาเขาอาจจะไม่ได้ระบุว่าคุณต้องทำเฉพาะชั้นสี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ บางทีแบบถ้ามันมีโอกาสที่จะต้องแบบเปลี่ยนชั้นบ้างอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ต้องพร้อมที่จะปฏิบัติงาน
ใช่ครับหรืออาจจะเกิดอะไรที่มันเอ่อไม่เรียบร้อยที่ชั้นสามอาจจะไหว้วานแม่บ้านในชั้นอื่นๆลงมาช่วยกันทำสมมุติอย่างนี้นะฮะ
อ่า ใช่ใช่ครับ
มันก็สามารถทำได้ถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าอืม
อย่างนี้ อย่างนี้ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามถือว่าออกหนังสือเตือนได้ไหมฮะ
ถ้าเผื่อเป็นคำสั่งอย่างที่บอกว่าเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ไปทำอย่างนี้สามารถที่จะพิจารณาลงโทษทางวินัยได้ครับ
อืม
นะครับมันก็อยู่ที่นายจ้างอย่างที่บอกนะฮะแต่ถ้าหากว่าโอ้ของบางอย่างมันมันสามารถสามารถทำได้อย่างแน่แท้อย่างที่บอก
ครับ
มันพ้นวิสัยที่เขาจะกระทำอ่ะ
ครับครับ
แล้วพอบอกให้เขาทำแล้วเขาทำไม่ได้อ่ะจะไปลงโทษเขาอย่างเงี้ย
ครับ มันก็
ทำไม่ได้นะครับ
มันก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน
ดูข้อจริงเป็นเรื่องๆไปครับ
ครับเมื่อกี้ได้สัญญาณเตือนมาได้อีกหนึ่งคำถามอีกแล้วครับพี่ศักดิ์
ครับผม ครับผม
แหมก็ พยายามให้ได้เต็มที่ที่สุดนะครับก็จริงๆถ้ามีคำถาม
ครับ
ใน Live มาก็ก็ได้นะอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าหมดเวลาก่อนก็เดี๋ยวจะมีเราก็ช่วยกันตอบนะฮะ
ได้
ไม่มีปัญหาครับยินดีครับ
ใช่ครับ ทีนี้มา มาเปลี่ยน โหมดนิดนึง ก็อาจจะเป็นในเรื่องของโควิดนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยน ในเรื่องของปัญหานิดนึงนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้ก็ถามมาครับพี่ดิศักดิ์เขาบอกว่า อย่างโควิดเนี่ยนะฮะเคย บริษัทเคยประกอบกิจการ ได้กำไรผลประกอบการดีในช่วงนี้มาเนี่ยก็ซบเซา
ครับ
ทำให้แบบเคยมีสาขาที่หลากหลายก็ต้องปิดตัวลง
อืม
ทีนี้ปัญหามันอยู่นี้ฮะว่า นายจ้างเนี่ย นะครับ มีความประสงค์จะให้พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานในตำแหน่งพนักงานบัญชีเนี่ยนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับให้ย้ายลงมาทำที่จังหวัดพิษณุโลก
อืมครับผม
คือเป็นโซนภาคเหนือ
ครับ
ทีนี้ ในสาขาของทั้งสองสาขาเนี่ยมีอยู่แล้ว
ครับ
มีอยู่แล้ว โดยย้ายให้มาทำงานในตำแหน่งเดิมพนักงานบัญชี นะฮะแล้วก็อัตราเงินเดือนก็เท่าเดิม แต่ลูกจ้างเขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่า ไอ้การที่เขาต้องย้ายกลับมาอยู่ที่ย้ายลงมาอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยมันอาจจะต้องทำให้เขาเนี่ยต้องมาเสียเงิน ค่าใช้จ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้นเช่นค่าเช่าบ้านเพราะเดิมทีอยู่เชียงใหม่เนี่ย เป็นบ้านญาติอยู่แล้วเป็นบ้านพ่อแม่เงี้ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่มาอยู่พิษณุโลกเนี่ย
อืม อืม ครับ
ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
เล่นค่าเช่าค่ากินค่าอยู่อะไรเอง
อืม
เขาบอกอย่างนี้เนี่ย ลูกจ้างคนนี้นะฮะมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ไปตามคำสั่งของนายจ้างได้หรือไม่และอาจและจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษในส่วนนี้หรือไม่ครับพี่ดิศักดิ์ขออนุญาตชี้แจงหน่อยฮะ
อืมโอ้คำถามนี้ครับก็อาจจะสืบเนื่องคล้ายๆกันนะครับคำถามโควิดล้วนๆเลยนะนะฮะสืบเนื่องกันนะครับ
อ่า
ก็เรื่องนี้ต้องขออนุญาตตอบเป็นสองประเด็นก่อนนะครับนะ
ครับ
ในประเด็นแรกก็คือการที่นายจ้างนะครับมีสาขาอยู่ทั้งที่เชียงใหม่และทั้งที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
ลูกจ้างทำงานอยู่ที่สาขาที่เชียงใหม่
ใช่
นะครับพอเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นก็ต้องปิดสาขาที่เชียงใหม่ลง
ครับ
แล้วก็ให้ลูกจ้างเนี่ยไม่เลิกจ้างนะฮะ
นี่เลยจ้ะ
ให้มาทำงานที่สาขาที่
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะฮะ
ใช่
ประเด็นแรกคือโทษนะครับในการที่ให้ลูกจ้างมาทำงานในสาขาอีกสาขาหนึ่งเนี่ยนะครับต้องมาวินิจฉัยว่าเป็นการย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบวรรคแรกเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่านายจ้างซึ่งประสงค์จะย้ายสถานประกอบกิจการแห่งหนึ่งแห่งใดไปณสถานที่ใหม่นะฮะหรือย้ายไปยังสถานที่อื่นของนายจ้างเห็นไหมฮะ
อ่า
คือสถานที่ที่จ้างมีอยู่แล้ว แต่ไปย้ายไปสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง
ครับ
อย่างเนี้ยก็ถือเป็นการ
ย้าย
นายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
ครับ
นะต้องตีประเด็นนี้ก่อนนะครับ นั้นประเด็นนี้กรณีนี้ก็คือการที่นายจ้างลูกจ้างย้ายจากเชียงใหม่ไปประจำอยู่ที่พิษณุโลก
ครับ
ที่นายจ้างมีสาขาอยู่แล้ว ก็ถือเป็นการย้ายตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
นะครับทีนี้ โอเคเป็นการย้ายแล้วนะฮะประเด็นต่อมาต้องมาวินิจฉัยว่าไอ้การย้ายเนี่ย นะครับ
ทำให้เด็ก
ลูกจ้างได้รับผลกระทบสำคัญต่อการดำรงชีวิตของตนเองหรือครอบครัวของลูกจ้างหรือเปล่า
อ่า
นะฮะ อย่างคำถามที่ถามมาบอกว่า เขาต้องไป เช่าที่อยู่อาศัยทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงขึ้น
อืม
เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขาอยู่ที่บ้านเขาอยู่แล้ว
เป็นบ้านญาติ
อ่า
ไม่ต้องเสีย
ก็อาจจะมีครอบครัวอยู่ด้วยนะครับนะฮะ
อาจมีอะไรอย่างนั้นครับ
กรณีนี้ที่เห็นได้เลยนะครับว่า ปกติที่จะเป็นการย้ายแล้วถามว่ามีผลกระทบกับการดำรงชีวิตของลูกจ้างหรือไม่เนี่ยหลักๆก็คือเรื่องของเวลา
ครับ
นะครับเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับเรื่องของ อความผูกพันทั้งเรื่องของครอบครัว
ครับ
ภาระเรื่องครอบครัวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าการย้ายดังกล่าวนะครับลูกจ้างภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วนะมีบ้านอยู่มีอะไรอยู่ต้องมาอยู่ที่พิษณุโลกซึ่งมันต้องมาเสีย
อ่า
ค่า
ใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วเป็นหนำซ้ำอาจจะมีครอบครัวที่เชียงใหม่สมมุตินะครับ
ครับ
พอถึงวันศุกร์หรือวันเสาร์ทีที่วันหยุดก็ต้องรีบเดินทางกลับมาอะไรกลับมานะฮะซึ่งเห็นได้ว่า มันกระทบอาจจะกระทบนะฮะ
อ่า
นะฮะอาจจะกระทบต่อ การดำรงชีวิตของตัวลูกจ้างเองและของครอบครัวลูกจ้างด้วย
ครับ
ถ้ามันกระทบนะฮะ นะฮะลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรครับ
ได้รับ
แจ้งให้นายจ้างทราบ
ครับ
นะครับว่า เขาต้องการที่สิ้นสุดสัญญาก็คือไม่ไปทำงานที่พิษณุโลกแล้ว
อืม อ่า
นะฮะ อ่าแล้วก็ ถ้าเกิดการที่นายจ้างสั่งให้ย้ายนั้น ลูกจ้างรับผลกระทบลูกจ้างก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษครับคุณวาทิตครับ
อ๋อ
ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ
ตรงนี้ต้องเป็นเรื่องที่เหมือนกับลูกจ้างต้อง ต้องเอ่อ มีเหตุและผลไหมครับพี่ดีศักดิ์ที่ในการที่จะแจ้งว่า เดือดร้อนยังไง เอ่อ
ใช่ครับก็อาจจะต้องแจ้งนายจ้างไปใช่ครับใช่ครับใช่ครับว่าผมเป็นคนเชียงใหม่นะ
ผลกระทบเมื่อไหร่ยังไงใช่ไหมฮะ อืม อ่า
นะผมทำงานกับคุณเพราะว่าผมคนเชียงใหม่ผมอยากอยู่เชียงใหม่
ครับ
แล้วอยู่ๆจะไปให้ไปอยู่พิษณุโลกซึ่งไม่ใช่บ้านของเขาอย่างนี้นะครับแล้วครอบครัวเขาอยู่เชียงใหม่
อืม อืม
นะครับอย่างเนี้ยโอเคก็ถือว่าเขาได้รับผลกระทบที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของเขาหรือครอบครัว
ครับ
นะฮะหรือถ้าหากจะเป็นเปลี่ยนโจทย์นะครับคุณวาทิตว่าเป็นอีกคนสมมติเป็นคุณวาทิตนะย้ายไปทำงานที่พิษณุโลกนะฮะที่เป็นอาจจะเป็นบ้านของคนที่ใกล้ชิดหรือสนิทกันอย่างนี้นะเอออยากไปอยู่ที่โลกอยู่แล้ว
ครับ ครับฮะ
นะฮะเออหรือมีบ้านคนรู้จักอยู่ที่พิษณุโลก
ครับ ครับ
ไปใส่อยู่ก็ได้อย่างนี้อาจจะรับผลกระทบนะครับคุณวาทิต
อ๋อก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเช่าอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับนะมีคนที่อยากไปอยู่ด้วยอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถูกไหมฮะอย่างนี้นะครับ
ครับสมสมประโยชน์
ใช่ครับนั้นการย้ายตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย สมมุติ ย้ายสาขาไปลูกจ้างต้องติดตามย้ายไปพิษณุโลกจำนวนสิบคน
เออ
ไม่ได้หมายว่าทุกคนจะต้องเดือดร้อนเหมือนกันหมด
ครับ
ถูกไหมฮะ บางคนอาจจะไม่เดือดร้อนก็ได้อย่างที่บอกบางคนอาจจะมีภูมิลำเนาอยู่ที่พิษณุโลกอยู่แล้ว
อืม ครับ
การย้ายอยู่เชียงใหม่เขาต้องย้ายเขาก็ต้องเช่าสถานที่พักอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่พอกลับอยู่ที่โลกอ้าวโอ้มีบ้านตัวเองอยู่เลยมีบ้านแฟนอยู่อย่างเงี้ยสมมตินะครับ
ครับ
นะฮะอย่างนี้ไม่รับผลกระทบนะครับ
ครับ
ชอบด้วยอย่างนั้นนะครับอย่างนี้ไม่รับผลกระทบนะครับอย่างนี้ไม่ผิดได้รับค่าชดเชยพิเศษ
คือมันเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขของแต่ละคนมันต่างกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมฮะบางคนอาจจะ อ้าวไม่เดือดร้อนอะไรไม่กระทบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอย่างเนี้ย ลูกจ้างสามารถที่จะปฏิเสธไม่ไปได้แล้วก็แจ้งให้นายจ้างเขาทราบนะครับว่า
ปฏิเสธไม่ไป ครับ ครับ
ไม่ไปพูดง่ายๆนะครับ นะไม่ไปแล้วก็ แจ้งสาเหตุเขาแล้วก็เดี๋ยวนายจ้างเขาจะเผื่อว่าเขาเห็นชอบด้วยเขาก็จะพิจารณาจ่ายแล้วเขาไม่เห็นด้วยหรือยังไงก็เขาก็ส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการ สวัสดิการ
อ๋อ
วินิจฉัยถูกไหมฮะ
ก็ยังมีช่องทางอยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับเพราะกฎหมายเขาดีไซน์ให้นายจ้างเป็นคนแจ้ง
ในการที่จะ อ่าครับครับ
นะครับนะฮะ
ครับ
นะครับนี่แหละครับ
นะครับก็ชัดเจนนะครับในเรื่องของการย้ายสถานประกอบการนะครับของสำหรับลูกจ้าง ทีนี้ก็ หมดเวลา
เร็วมากเลยครับแป๊บเดียวยี่สิบนาที
ได้รับการแจ้ง นะครับช่วงนี้ก็เป็นอาจจะมีเวลานิดนึงนะครับแต่ก็พยายาม
ครับผม
พยายามตอบให้ได้
ใช่
สาระและเข้มข้นที่สุด
จะจะเอาปัญหาที่มันใกล้ตัวกับทุกๆท่านในเวลานี้นะฮะในสถานการณ์ปัจจุบันเอามาตอบนะอย่างน้อยก็เป็นแนวทาง
อ่า ใช่ ใช่ ถูกครับ
นะครับให้นายจ้างลูกจ้างมีความรู้ความเข้าใจและให้ปฏิบัติต่อกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับครับผม
นั่นคือเป้าหมายสำคัญเลย
ของกรม
ใช่ครับ
ครับผม
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับกด Live กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมกับผอ.อดิศักดิ์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนกสล Channel เปิดเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ขอขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ